สวัสดีครับน้องเหลิมจะมาสอน ไม่ใช่สอนนะครับ มาร่วมศึกษาดีกว่าเนาะ มา ทำซุปหน่อไม้นะครับผม อันนี้หน่อไม้ที่ผมต้ม นะครับผมแบบว่าต้มประมาณ3น้ำแล้วครับเราชิมแล้วมันจืดแล้วนะครับ 2-3 น้ำนะครับผม เป็นเอามาจากต่างจังหวัดแม่มาให้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นถุง เนี่ย มันไว้ถนอมอาหารได้เป็นปีๆนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม เนี่ย เป็นปีๆเลยนะครับเอามาให้ดู ก็คือเราไปเผาแล้วก็สับสับสับหรือถ้าเป็นชิ้นก็ได้แล้วเราก็แพ็คใส่ถุงนะครับผมอาซีมันเหมือนแบบว่าสูญญากาศนะครับผมแล้วเราก็ห่ออีกถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะมาต้มเราก็ แกะเอาไปล้างน้ำก่อนล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ค่อยมาต้มนะครับ3น้ำให้มันหายขม 2-3 น้ำนะครับผม นี่ผมจะทำซุปหน่อไม้ผมจะทำสไตล์ผมนะสไตล์แบบ เพื่อสุขภาพแบบนัวๆนะครับผม ซื้อเขากินมันไม่นัวมันไม่โดนใจ ขั้นตอนในการทำผมก็จะใส่ใบยะนางอย่างเงี้ย ใบยะนาง อันนี้เอามาจากต่างจังหวัดชัยภูมิครับผม ใบยะนางเสร็จก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนในการที่จะต้มกับหน่อไม้นะครับ ผมก็จะใส่เครื่องปั่นจริงๆอ่ะเราไปตำอ่ะ ถ้าตำทำกับข้าวถ้าเราตำอ่ะมันจะอร่อยนะครับผมมันจะหอมมันจะอร่อยนะนี่เราลดขั้นตอนนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายใส่น้ำปั่นเลยครับผม นี่น้ำยะนาง ยิ่งนัวยิ่งดี นะครับผม ตักกล้องสักหน่อย โอเค กงแกงกงแกง บ้านไม้ก็อย่างนี้แหละครับ ก็ยังดีที่มีอยู่นะ ความเป็นอยู่ นะครับผม กองเลยน้ำยะนาง เปิดเตาเลย ใช้มือเลยครับขัน ล้างสะอาดละ น้ำยะนางทานเพื่อสุขภาพนะครับผมจะทานทำกับข้าวส่วนใหญ่ผมจะเน้นสุขภาพนะครับ ถ้าเห็นที่ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีแต่ว่าใส่เยอะไปปั๊บเนี้ยหน่อไม้ก็จะกลายเป็นสีแบบ เขียวๆดำๆบางทีก็ไม่น่ากินนะเนาะ แต่ ถ้าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนั้นครับ สีสันบางทีไม่สวยงาม เน้นรสชาตินะ ผมสไตล์ผมอย่างนี้ ซุปหน่อไม้เขาจะใส่ ผักชีฝรั่งหรือใบหอมเปรย์นั่นเองนะครับผม นะครับผม บางคนก็เรียกผักชีเลื่อย ใบยาวๆ มีลาสะระแหน่นั่นแหละใส่ไปเถอะ แต่ว่าผม ไม่ได้ใส่นะครับผม บอกไว้นะครับ ว่าสูตรมันเป็นอย่างนั้น ผมจะลอง ไม่ได้ลองหรอก ไม่ได้ไปตลาด ทำช่วงโควิด ขี้เกียจอยากไปไหน ก็จะใส่ ใบโหระพาแทนนะครับผม ผมจะเคี่ยวให้เขา น้ำยะนางเขาแห้งเลยนะครับ ผมปรุงไปในหน่อไม้เลยนะครับผม เราจะไม่ต้องไปปรุงในนั้นเยอะ ผงซุปนะครับ หรือรสดีเจนั่นเองไม่มีใส่ผงชูรสแทนได้ ใส่คนอร์เจลงไป ถ้าคนไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม เอ๊ะเดี๋ยว ไปแช่ตู้เย็นไว้มันเหมือนที่แข็ง กระดาษหรือเปล่าเนี่ย กระดาษต้องแกะดูดีๆนะครับ ทีไหมมันลอกออกมาผมแช่ตู้เย็นไว้ไงเพราะว่า ไปข้างนอกไม่ได้ครับผม แมลงเยอะ ฉีกใบมะกรูดลงไปเลยผมฉีกอย่างนี้เลยเพราะว่าผมทานด้วยไง ใบมะกรูดออกฉีกลงไป ไม่ต้องใส่เยอะใส่พอดีๆเรากะปริมาณเอา มันขิว นะครับผม ตะไคร้ผมจะหั่นเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่ออะไรรู้ไหม ผมทานเลยครับผมทานหมดเลยนะครับผมที่มันอ่อนๆแล้วก็จะใส่ไปอย่างนี้ ส่วนแบบนี้ ให้มันเป็นกลิ่น เป็นสมุนไพรคือแบบเพื่อสุขภาพ เป็นคนไม่ทิ้งเครื่องเทศครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกินหมดเลย อันไหนที่ส่วนกินได้เราก็กินนะส่วนเรากินไม่ได้เราก็เอามาต้มแบบให้มันมีกลิ่น บางทีตำเรา ทุบๆๆๆเอาแค่กลิ่นมาอย่างนี้ไงแต่ว่าผมสไตล์ผมจะแบบ เอาความหอมด้วยแล้วก็ทานเพื่อสุขภาพด้วยนะครับผม เดี๋ยวใส่เครื่องเทศลงไปแล้วก็ต้มเคี่ยวให้มันจนแห้ง ผมใส่ ใบมะกรูด ข่า แล้วก็คนอร์แล้วก็ รสดีเจนะครับผมหรือว่าผงซุปเจที่เขาเรียกกันนั่นเองนะครับผมถ้าไม่มีใส่ผงชูรสได้ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับผมคือมีแล้วแต่เราอะครับผมสูตรไม่ได้ตายตัวเนาะบางคนก็จะใส่กระชายนะครับกระชายไม่ต้องใส่เยอะใส่หัวสองหัวกะปริมาณเอานะครับผมเพื่อความหอม นะครับผมอันนี้ผมจะเคี่ยวให้เขาแห้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าคนอผงซุปผม ผสมลงไปหมดแล้วคือให้มันเข้าเนื้อเข้าอะไรนะครับผมแล้วตอนเรามาซุปเนี่ย มันจะได้แซ่บยิ่งขึ้นนะครับผมมีความแซ่บเวอร์นะครับผม ครับผมสวัสดีครับก็เริ่ม ใกล้แห้งแล้ว นะครับผมเดี๋ยวผมใส่น้ำส้มสายชูไปก่อน กะปริมาณเอานะครับน้ำส้มสายชูทำไมถึงต้องใส่น้ำส้มสายชูเป็นเคล็ดลับในการถนอมอาหารนะครับผมอย่างดีเลยนะครับผมเก็บไว้ทานได้นานนะครับผม แช่ตู้เย็นไว้ 4-5 วันไม่เสียนะครับผมไม่ต้องพึ่งสารกันบูดนะครับผมเป็นการถนอมอาหารอย่างดีแต่ว่า มันไม่ถึง 3-4 วันหรอกครับผม ผมทานเก่งครับผม วันสองวันก็หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับครับผมเราก็มาดูกันนะครับน้ำก็เริ่มแห้งแล้วโอเค เคี่ยวจนได้ที่แล้ว แต่นี้ผมจะไม่ได้ทำ จะไม่ได้ซุปบดนะอาจจะแบบว่า เปลี่ยนไปเป็นแกงบ้างอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะ ปรุง ตำ คือถ้าหน่อไม้ร้อนๆอย่างเงี้ยใช่ไหม ลงไปหน่อย ใส่ไปแล้ว แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเลยทำไมต้อง ผมทำซุปผมจะแบบว่าให้หน่อไม้มันร้อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปมะเขือหรือว่าจะเป็นซุปหน่อไม้ก็ตาม นะครับผม คือจะให้ ร้อนๆแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อ ให้ความร้อนทำปฏิกิริยากับข้าวคั่วนะ ให้เขาหอมให้มีความหอมนะครับ จริงๆมันก็หอมอยู่แล้วแหละ ข้าวคั่วนี้เราไปตำใส่ ข่าตะไคร้ นะครับผมใบมะกรูดแล้วก็มาตำ อันนี้แม่ตำให้นะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับผม หอมข้าวคั่ว ผมใช้พริกผงนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเราเลย พริกอันนี้ของแม่เผ็ด เพราะว่า เอามาจาก คือตำเองอะครับตำเองทุกอย่าง พริกเราก็ไปคั่วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำ ไว้ทาน เอาใบมะกรูดใส่ลงไปหน่อย ชอบทานมะ สมุนไพร ซีอิ๊วขาวนะครับ ใช้ซีอิ๊วขาว ผมไม่มีอัตราส่วน นู่นนี่นั่นนะผม คือปรุงตามสไตล์ของเราเลยครับ ไม่ต้องอะไรมาก ทำเองอร่อยเอง ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ทำตามกับข้าวทำกับข้าวทำตามสบายตัวของที่เราตัวเองทำตามที่ตัวเองชอบ ผมชอบไปต้มใส่น้ำยะนางเยอะๆ ปกติน้ำยะนางผมใส่เยอะกว่านี้นะแบบ ยิ่งนัวแบบนัวจนดำเลยอ่ะบางทีแบบใครเห็นก็แบบไม่น่ากินแต่ว่าสุขภาพ สุดๆชิมกัน แซ่บ ไม่ขาดอะไรแล้ว ปกติก็ใส่ใบอีหลาสะระแหน่นะ บางท่านไม่ชอบทาน ผมใช้ดัดแปลงเอา ผมดัดแปลงนะครับใช้ ใบโหระพานะครับเก็บ ผมมาทานได้หมดแหละ แต่ด้วยความที่ว่า ช่วงนี้โควิดไม่ค่อยอยากออกไปไหนไม่ค่อยอยากไปตลาดก็ มีพืชผัก ตามสวนครัวแล้วก็เอามาใส่แทนที่มันดัดแปลงได้เราก็ดัดไป สดๆ ปลูกเองนะครับเนี่ยปลูกเองสดๆ ใส่ไปมันพอหอมๆ ผักชีฝรั่งหรือใบหอมเปรย์ ใส่ไปหน่อย เก็บสดๆเมื่อกี้ บ้านผมก็เรียกผักชีเรื่อยๆแล้วนะ แล้วแต่เขาจะเรียกนะ เสร็จแล้วแหละ ชิมโหลด หิวข้าวแล้วเลิกงานมาก็ทำเลย รีวิว จับ พริกแม่เพชรได้ใจ พื้นที่มันไม่ค่อยอำนวย แต่ มีใจรัก อยากทำให้พี่น้องๆได้ รับรู้ว่า อาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับผมซุปหน่อไม้ เสร็จแล้ว ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะบางคนเขาก็ใส่ลูกโดดนะ ต้มไป ต้มใส่ลูกโดดกันไป ใส่ลูกโดดให้มันเผ็ดๆแต่ผมไม่ใส่เพราะว่า ผมทานเผ็ดจริง แต่กับลูกโดดผมไม่กินใช้พริกผงเอา นะครับ เสร็จแล้ว น่าทานไหมล่ะครับเห็นไหม มีอีหลาสะระแหน่ก็ใส่ไปได้นะครับผมอีหลาสะระแหน่แล้วแต่เราจะใส่อะครับผม นะครับ ดัดแปลงเอา ก็น้องเหลิมก็หวังว่า คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ได้ร่วมทำทาน ซุปหน่อไม้เจนะครับผมเป็นอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผม ทานทุกวันพระวันเกิด หรือว่า ทานทุกวันหรือบางมื้อบางเวลาตามโอกาสของแต่ละพี่ๆน้องๆทุกท่านที่สะดวกนะครับผม หาก ตัดต่อวิดีโอหรือ พูดจาที่มันดูไม่สุภาพก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ทุกช่องทางนะครับผมที่ให้กำลังใจมา มีอะไรอยากจะสอบถาม ก็ เรียนถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น LINE ไม่ว่าจะเป็นเฟซนะครับผม ก็ใน YouTube ก็นั่นแหละครับผมติดตามทุกสิ่งล้วนแล้วน่ายินดีนะครับผมก็ทำคลิปกับข้าวไว้เยอะอยู่นะครับผมที่ผมไม่ได้ใส่ผงซุปหรือว่าไม่ใส่คนอร์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เนื่องด้วยที่ว่าผม ต้มไปกับหน่อไม้แล้วนะครับผมที่ว่าต้มกับน้ำยานางครั้งแรกนะครับผมจะปรุงแต่ตอนนั้นเรียบร้อยเลย แล้วมาตำข้าวคั่วใส่ทีหลังนะครับผมปรุงตรงนั้นนะครับผมสูตรไม่ได้ตายตัวนะครับตามแต่ พี่ๆน้องทุกท่านสะดวกนะครับผม ครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ